สวัสดีค่ะทุกคน เฟื่องฟ้าเองนะคะ วันนี้เฟื่องฟ้าจะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับการตรวจสอบตารางเรียนและตารางสอบค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อะคาเดมิก ดอท ดุสิต ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วเราก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยล็อกอินด้วย username แล้วก็ password ของตัวเองค่ะ username เนี่ยก็จะเป็นตัว U ตัวเล็ก แล้วก็ตามด้วยรหัสนักศึกษาของทุกคนค่ะ ส่วน password นะคะก็จะเป็น password ของตัวเองค่ะ ระบบก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูทางแถบเมนูด้านซ้ายมือ จากนั้นกดไปที่เมนูตารางเรียนและตารางสอบ ระบบจะแสดงวันเวลาเรียน ห้องเรียน อาจารย์ผู้สอน และวันที่สอบค่ะ คลิกปุ่มพิมพ์ตารางเรียนและตารางสอบ เราก็จะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ ตารางเรียนและตารางสอบค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับขั้นตอนการตรวจสอบตารางเรียนและตารางสอบ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ